ได้เลยนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเกี่ยวกับ HTMS Angthong LPD เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อ ขีดขีดขีด เรือหลวงอ่างทองหรือ HTMS Angthong หมายเลขเรือ LPD เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นหนึ่งในเรือที่มีความสำคัญอย่างมากของกองทัพเรือไทย และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้บทบาทและความพร้อมของเรือหลวงอ่างทองก็ยิ่งมีความโดดเด่นมากขึ้น ทั้งในด้านการปฏิบัติการการสนับสนุนภารกิจช่วยเหลือประชาชน และการเสริมสร้างศักยภาพทางทหารของประเทศ เรือหลวงอ่างทองถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองภารกิจหลากหลายรูปแบบ ทั้งการลำเลียงยุทโธปกรณ์กำลังพลและการสนับสนุนการรอยอกพลขึ้นบกรวมไปถึงภารกิจด้านมนุษยธรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล และการบรรเทาภัยพิบัติภายในเรือมีพื้นที่สำหรับบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ รถยนต์หุ้มเกราะรถบรรทุกและอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงห้องพักสำหรับกำลังพลจำนวนมากทำให้เรือหลวงอ่างทองสามารถปฏิบัติการได้ในภารกิจหลากหลายประเภทอย่างมีประสิทธิภาพ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่เรือหลวงอ่างทองมีการปรับปรุงและเสริมกำลังด้านเทคโนโลยีเพิ่มเติม เพื่อตอบรับกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ทั้งการเพิ่มระบบควบคุมการสื่อสารที่ทันสมัยมากขึ้น การอัปเกรดระบบเรดาร์ระบบอาวุธป้องกันตัวและการเสริมมาตรการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นในยุคที่เทคโนโลยีทางการทหารมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สำหรับระบบอาวุธเรือหลวงอ่างทองยังคงมีปืนกลขนาด สามสิบ มิลลิเมตร และปืนกลอัตโนมัติหลายกระบอกเพื่อป้องกันตนเองจากการโจมตีของเรือเล็ก และภัยคุกคามทางอากาศเบื้องต้น นอกจากนี้ยังมีระบบการปล่อยเรือยางเร็ว และเรือสนับสนุนขนาดเล็กสำหรับภารกิจยอกระพลขึ้นบกหรือภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆ ในปีนี้เรือหลวงอ่างทองได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมทางทะเลหลายรายการทั้งในประเทศและระหว่างประเทศเช่นการฝึกคอบราโกซึ่งเป็นการฝึกร่วมทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเข้าร่วมการฝึกซ้อมเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพประเทศพันธมิตร และยังเป็นการทดสอบขีดความสามารถของเรือและกำลังพลในการปฏิบัติภารกิจจริงในสถานการณ์ที่หลากหลาย อีกหนึ่งบทบาทสำคัญของเรือหลวงอ่างทองในปี สองพันยี่สิบห้า คือการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทั้งในกรณีเกิดภัยธรรมชาติเช่นพายุน้ำท่วมและเหตุการณ์ฉุกเฉินทางทะเลเรือหลวงอ่างทองมีความสามารถในการรับส่งผู้ประสบภัยจำนวนมาก มีโรงพยาบาลขนาดเล็กติดตั้งอยู่บนเรือ พร้อมทีมแพทย์และพยาบาลที่สามารถให้การรักษาพยาบาลเบื้องต้นได้ทันที นอกจากนี้ยังมีห้องครัวขนาดใหญ่ที่สามารถปรุงอาหารได้เป็นจำนวนมากต่อวัน เพื่อรองรับการช่วยเหลือในสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากภารกิจช่วยเหลือและภารกิจทางทหาร เรือหลวงอ่างทองยังมีบทบาทในการเสริมสร้างภาพลักษณ์ของกองทัพเรือไทยในเวทีระหว่างประเทศ เช่นการเยือนมิตรประเทศการเข้าร่วมงานเฉลิมฉลองหรือพิธีสำคัญในน่านน้ำต่างประเทศ ซึ่งเป็นการแสดงธงและสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือต่างชาติ เรื่องราวของเรือหลวงอ่างทองในปี สองพันยี่สิบห้า ยังไม่จบแค่นั้นเมื่อพิจารณาถึงความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับเรือรบหลักอื่นๆ เช่นเรือหลวงจักรีนฤเบศร เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช และเรือหลวงกระบี่เรือหลวงอ่างทองถือเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนภารกิจของหมู่เรือเฉพาะกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนทางโลจิสติกส์ การลำเลียงกำลังพลยุทโธปกรณ์ หรือแม้กระทั่งการเป็นฐานปฏิบัติการลอยน้ำสำหรับเฮลิคอปเตอร์ในภารกิจค้นหาและกู้ภัย ในด้านการพัฒนากำลังพลลูกเรือหลวงอ่างทองได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องเทคนิคการเดินเรือ การปฏิบัติการทางทหารการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม และการซ้อมสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภารกิจต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามทางทะเลมีความหลากหลายและซับซ้อนมากขึ้น การบำรุงรักษาเรือก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่กองทัพเรือให้ความสำคัญอย่างมาก เรือหลวงอ่างทองได้รับการซ่อมบำรุงอย่างสม่ำเสมอทั้งในด้านเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าระบบควบคุมอาวุธและโครงสร้างของตัวเรือเพื่อยืดอายุการใช้งานและรักษาสมรรถนะให้คงอยู่ในระดับสูงอยู่เสมอ มองไปข้างหน้าเรือหลวงอ่างทองในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนากองทัพเรือไทยที่มีความพร้อมทั้งในด้านการป้องกันประเทศ การเสริมสร้างความมั่นคงทางทะเล และการช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤต เป็นเรือที่ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อการรบ แต่ยังทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างประชาชนกับกองทัพ เป็นเครื่องมือในการสร้างสันติภาพและความมั่นคงให้กับภูมิภาค เรือหลวงอ่างทองไม่ใช่แค่เรือรบ แต่เป็นศูนย์กลางการปฏิบัติการหลากหลายภารกิจที่สำคัญของประเทศไทยในทะเลลึก ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เรือหลวงอ่างทองยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขัน เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของกองทัพเรือไทย และของคนไทยทุกคน ขีดขีดขีด อยากได้เวอร์ชั่นที่ยาวขึ้นอีกหรือปรับโทนให้เข้ากับสไตล์เฉพาะของช่องคุณไหมครับ เช่นทางการกว่านี้หรือเล่าแบบน่าตื่นเต้นขึ้น